สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ช่องรถตู้มือสองเพชรยนต์ นะผมก็ยังมีรถตู้เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ เป็นรถตู้นะฮะโตโยต้าคอมมูเตอร์ 3.0 นะครับ ปี 2018 นะฮะเป็นเกียร์ manual นะครับ หรือเกียร์ธรรมดานะครับ รถของกระทรวงวัฒนธรรมที่ปลดระวางมานะครับ คันนี้มาอยู่ที่ 140,000 โลนะครับ 140,000 โลนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับ กับรถตู้ปี 2018 เครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง D4D นะครับ เป็นตัว common rail หัวฉีด Direct Injection นะครับ เป็นเกียร์ manual 5 speed นะฮะ ในส่วนของตัวภายใน คันนี้ภายในสวยนะฮะ รถของหน่วยงานกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับภายในสวย เบาะตัวใหญ่นะครับ เป็นเบาะ 3 แถวนะครับ VIP ตัวใหญ่ทรงโซฟานะครับ เบาะตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มี belt มีที่เท้าแขนครบเครื่องนะครับ ตัวภายนอกโดยสารนะครับ มีทีวีกลางให้ด้วยนะครับ มีทีวีกลางนะครับ มีจุดชาร์จแบตเตอรี่ให้ 2 จุดนะฮะ แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะตัวใหญ่นะครับ เบาะตัวใหญ่ทรงโซฟานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อ นะ ล้อได้เป็นล้อแม็กนะครับ ปัดเงา two-tone นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวยางปี 2020 นะครับ นี่คือรถเข้าใหม่นะครับสำหรับ โตโยต้าคอมมูเตอร์ 3.0 ปี 2018 คันนี้นะ รถกระทรวงวัฒนธรรมปลดระวางมานะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมมาเพชรยนต์นะครับจะพาท่านผู้ชม พา FC นะฮะหรือว่าพานะครับคุณลูกค้านะครับที่ กดติดตามช่องรถตู้มือสองนะครับ รับชมรายละเอียดคันนี้ไปพร้อมกันเลยนะว่ามีทำอะไรมาบ้างนะฮะรถมีโดนมาไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพานะครับทุกท่านรับชมไปพร้อมกันนะคันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับเป็นรถเข้าใหม่ ยังไม่มีการปรับสภาพแบบ 100% นะครับรถคันนี้แค่ล้างภายนอกมาอย่างเดียวนะครับล้างภายนอกมาอย่างเดียว ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ เก็บรายละเอียดขัดสี แม้แต่ภายในนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อย่าง 100% นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพานะครับท่านผู้ชมนะครับ รับชมรายละเอียดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะฮะคันนี้กระจกหน้านะครับ ได้เป็นกระจกหน้าแท้เดิมนะครับ แท้เดิมจากโตโยต้าเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ไม่มีเก็บงานเลยนะครับ ไม่มีรอยยิ้มนะ ในส่วนของตัวเหลี่ยมสันต่างๆนะครับ สวยงามชัดเจนนะ เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ ในส่วนของตัวเหลี่ยมสันนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันเลยนะครับ ยังอยู่ครบๆเลยนะครับ แล้วก็ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างด้านหน้านะคันนี้บอกเลยว่ารถหน้าเดิมนะครับ รถหน้าเดิม ฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ สภาพเดิมฝากระโปรงแท้เดิมนะครับจาก Toyota นะครับน็อตทั้ง 2 ตัวไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะฝากระโปรงแท้เดิมนะครับมีโลโก้ Toyota นะครับปั๊มอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับในส่วนตัวฝากระโปรงนะครับแล้วก็แก้มฝั่งด้านขวานะครับแก้มเดิมหัวน็อตเดิมซอกเดิมนะครับรอยทางมะพร้าวเดิมๆเลยนะไฟหน้าแท้เดิมจาก Toyota นะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวารอยแต้มสีรอย mark รอย QC ตามจุดต่างๆอยู่ครบเลยนะครับตัวถังนะด้านหน้านะครับสีเดิมนะตัวถังไม่มีเคาะไม่มีเป่านะครับมาอย่างแน่นอนนะครับการันตีไม่มีชนหนักนะครับหรือก๊อปปี้นะครับมาอย่างแน่นอนคานหน้านะครับฝั่งด้านขวานะครับคานหน้าเดิม นะคานหน้าเดิมฝั่งด้านขวานะครับ มาดูในส่วนของตัวอินเตอร์นะครับอินเตอร์ก็ได้เป็นแท้เดิมนะครับอินเตอร์แท้เดิมจาก Toyota นะแล้วก็คานกลางนะครับคานกลางก็นะครับเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับมานะครับ อินเตอร์สภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับจะมีนิดนึงตรงนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีผลเลยในส่วนตัวอินเตอร์นะครับโดยรวมแล้วไม่มีล้มนะครับน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตรงรุ่นจาก Toyota นะครับตัวโครงสร้างด้านในเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับคานซ้าย นะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับไฟหน้าฝั่งด้านซ้ายก็นะครับเดิมแท้จาก Toyota เช่นเดียวกันนะครับแก้มฝั่งด้านซ้ายไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับซอกด้านในเดิมนะครับด้านในเดิมสีเดิมหมดเลยนะครับแม้กระทั่งฝากระโปรงฝั่งด้านซ้ายก็ไม่มีแกะไม่มีขยับน็อต2ตัวเหลี่ยมสันสวยงามสีเสริมไม่มีถลอกลอกล่อนเลยนะครับตัวฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นสีด้านๆแบบนี้ นะครับด้านในเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับได้ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับน็อตทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาไม่มีแกะนะฮะแก้มเดิมซ้ายขวานะครับในส่วนของตัวคานหน้านะครับซ้ายขวาคานกลางนะครับการันตีไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับนี่คือรถที่เรา นะครับคัดสรรเข้ามานะครับสำหรับรถตู้นะของหน่วยงานที่ปลดระวางมานะครับเป็นตัวปี 2018 เกียร์แมนนวล5 สปีดนะครับรถของกระทรวงวัฒนธรรมรถมือเดียวป้ายแดงปลดระวางนะฮะภายในเบาะ3แถวนะครับภายในเบาะ3แถว VP ตัวใหญ่นะครับอ่ะมาดูโครงสร้าง ฝั่งนะครับด้านซ้าย นะฮะโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายรถไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับไม่มีบุบมาเลยนะเหลี่ยมสันโหชัดเจนนะครับเป็นเส้นเป็นแนวเป็นริ้วเป็นรอยทีเดียวนะครับซุ้มลงซุ้มล้อสวยๆคมๆเลยนะครับแล้วก็นะครับรายละเอียดช่องไฟต่างๆนะครับนี่เลยช่องไฟนะฮะชิดๆมิดๆแบบนี้เลยนะครับช่องไฟประตูสไลด์นะฮะชิดๆมิดๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวยาง ได้เป็นยางปี 2020 นะครับล้อเป็นล้อแม็กนะครับปัดเงาสีทูโทนนะครับสวยๆนะไม่มีรอยเบียดเลยนะครับตามโครงตามขอบไม่มีรอยเบียดมานะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อด้านใน นะครับซุ้มล้อด้านในดูได้เลยนะครับไม่มีตัดต่อมาอย่างแน่นอนนี่ขนาดยังไม่ล้างนะครับสภาพยังคงสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวซุ้มล้อนะครับด้านในของ Toyota Commuter 3.0 นะครับปี 2018 นะฮะราคา 869,000 บาทนะคันนี้จัดยอดนะครับได้อยู่ที่ 820,000 บาทถ้วนนะครับอาจจะต้องใช้เงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ490,000 49,000นะครับใช้เงินดาวน์ที่ 49,000 เพราะว่ารถตู้ปี 18 จัดยอดสูงสุดได้ 820,000นะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับได้ดอกเบี้ย 2.79 นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะครับ อ่ะดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับด้านในนะคอนเซิร์มสภาพเดิมสวยเลยนะครับดำๆสวยๆเงาๆนะเบาะก็เป็นเบาะหนังคู่หน้านะครับสภาพสวยตึง นะเบาะเบอะสวยนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวเก็บเพิ่มเติมให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวซอก นะครับซอกฝั่งด้านซ้ายแก้มฝั่งด้านซ้ายหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตอยู่ครบชัดเจนนะฮะซอกฝั่งด้านซ้ายสีหัวเก๋งสีของประตูนะครับ balance กันแบบนี้เลยในส่วนของตัวนะครับซอกนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับฝั่งด้านซ้ายนะสภาพดำๆสวยๆนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับสภาพไม่มีซีดเลยนะสภาพสวยงามนะครับยืดหยุ่นได้ไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะของแท้ของเดิมนะครับประตูแท้เดิมนะฮะมีโลโก้ toyota ปั๊มอยู่นะฮะประตูแท้เดิมเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับชัดเจนนะฮะเม็ดลึกนะฮะเม็ดเท่ากันเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับด้านหน้านะครับสาย belt นะรถคันนี้ปี 2018 นะครับสาย belt ก็ต้องเป็น 2018 ตรงรุ่นนะครับไม่มีโดนสวมมาอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนะครับห้องเครื่องยนต์ นะครับห้องเครื่องยนต์นี่ผมให้ดูเลยนะครับห้องเครื่องยนต์เนี่ยผม บอกทางฝ่าย service ว่าเดี๋ยวเพิ่งทำความสะอาดนะครับอยากจะให้เห็นในสภาพดิบๆแบบนี้เลยนะครับเพราะ ถ้าเป็นห้องเครื่องยนต์สภาพดิบๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าง่ายต่อการเห็นในส่วนตัวเครื่องยนต์ที่ไม่มีการรั่วการซึมการเยิ้มนะครับการดันของการรั่วดันของน้ำมันเครื่องเนี่ยออกมาให้เห็นเนี่ยชัดเจนที่สุดนะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องยนต์ดิบๆนะฮะจะเห็นได้เลยว่าตามรอยประกบต่างๆนะครับไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยซึมเลยนะครับตาม ฝาเครื่องนะครับไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยซึมนะครับตามหัวฉีดนะครับรอยแต้มสีรอย mark รอย QC ต่างๆอยู่ครบชัดเจนหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับดูได้เลยสภาพแห้งๆเลยนะฮะนี่คือเครื่องดีเซล 3,000 แท้ๆนะครับไม่ผ่านการ modify หรือการยกเครื่องการ remap มาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างห้องเครื่องยนต์ นะครับดูได้เลยนะโครงสร้างเดิมๆสีเดิมๆสีเท่ากันหมดเลยนะครับตัวโครงสร้างเครื่องยนต์เดิมแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ห้องเก็บแบตเตอรี่นะตัวโครงสร้างต่างๆนะครับสีเท่ากันสีเสมอกันหมดเลยนะครับไล่ลงมานะครับตั้งแต่นะห้องเก็บแบตเตอรี่นะครับมาถึงซุ้มล้อ นะครับแผ่นเพจนะครับสภาพสวยนะครับแผ่นเพจนะครับไม่มีรอยงัดรอยแกะรอยเกาหมุดเดิมหมุดเดิมนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังรหัสตัวเครื่องนะครับแจ้งที่แผ่นเพจนะครับตัวปีผลิตเดือนผลิตนะฮะแจ้งที่แผ่นเพจหมดเลยนะครับรอย mark รอยแต้มสีรอย QC ต่างๆนะครับอยู่ครบๆนะฮะนี่คือรถหน่วยงานสภาพเดิมสภาพสวยนะครับการันตี นะครับการันตีจากเพชรยนต์นะครับไม่มีชนหนักนะฮะไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีจมน้ำนะครับถ้ามีตามที่เรานะครับไม่ตรงที่โฆษณาเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับในส่วนตัวรถนะดูเลยนะรายละเอียดนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยนะครับรถสีเดิม นะครับรถสีเดิมรายละเอียดเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตนะฮะเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตเรียงเป็นตับๆเลยตัวโครงสร้างนะครับฝั่งนะครับเสา B นะครับด้านซ้ายเนี่ยไล่มาเลยนะครับจนถึงเสา A ฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่เลยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับแกะให้ดูแบบนี้เลยนะฮะไม่หวงนะครับไม่หวงนะครับไม่หวงไม่กักนะฮะในส่วนของตัวรถนะครับเราการันตีแน่นอนนะครับว่ารถนะฮะ สภาพตรงปกแน่นอนนะครับได้รถตรงปกแน่นอนสำหรับเพชรยนต์เรานะครับรถตู้นะตอนนี้ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ไปแล้วนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะในส่วนตัวรถตู้นะครับอ่ะ มาดูในส่วนตัวสภาพภายใน นะครับสภาพภายในคันนี้นะได้เป็นเบาะ VIP ตัวใหญ่นะครับเบาะ3แถว9ที่นั่งนะฮะเบาะตัวใหญ่ๆเลยนะครับทรงโซฟานะเบาะสเปคนี้สไตล์แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่จะนำไปวิ่งรับแขกต่างชาติหรือแขกฝรั่งเนี่ยนะครับเขาชอบนะครับเขาชอบเลยเพราะว่าได้เบาะตัวใหญ่นะเพราะว่าในส่วนของตัวนะฝรั่งเนี่ยเขาตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับนั่งสบายนะครับนั่งสบายเวลาเอนเวลาพิงเนี่ยนะครับ นะนอนได้แบบนี้เลย นะครับนอนได้แบบนี้เลยนะครับบริเวณนี้นะก็เป็นรอยขาดนะเราเรียนตรงๆเลยเป็นรอยขาดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพให้เราหุ้มให้ใหม่นะครับเราหุ้มให้ใหม่นะครับหลายๆครั้งผมจะบอกเลยว่านะครับเราเป็นบริษัทที่นะเราเป็นบริษัทขายรถนะครับที่ขายรถปรับสภาพแล้วนะครับคำว่ารถปรับสภาพกับขายตามสภาพเนี่ยนะครับบอกเลยว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะในส่วนตัวเบาะนะเบาะตัวใหญ่9ที่นั่งนะครับตัวใหญ่แบบนี้นะครับรถปี 18 โมเดล 18 นะครับได้โมเดล 18 นะอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ครบนะด้านในก็จะมีลำโพงนะครับคู่หน้า2ดอกนะครับคู่หลัง2ดอกนะครับในส่วนของตัวแอร์ นะครับแอร์เป็นแอร์ราวนะฮะแอร์เป็นแอร์ราวแอร์เดิมนะครับยังเป็นแอร์เดิมหลังคาเดิมอยู่ไฟเดิมอยู่นะครับตู้แอร์ใหญ่ก็เป็นตู้แอร์เดิมนะครับในส่วนตัวหลังคา นะครับแล้วก็ภายในมีทีวีกลางให้ด้วยนะครับทีวีกลางประมาณ17นิ้วนะครับก็เป็นทีวี pop-up นะเป็นทีวี pop-up รุ่นเก่านะครับแต่ก็ยังดีที่มีทีวีดูนะครับเวลาพับเก็บก็พับเก็บแบบนี้นะครับในส่วนตัวทีวีนะครับแล้วก็หลังคาหัวเก๋งด้านหน้า นะครับยังเป็นหลังคาเดิมๆอยู่นะครับหลังคาเดิมหัวเก๋งเดิมนะฮะนี่คือรถหน่วยงานนะครับนี่คือรถหน่วยงานนะจะเน้นในส่วนตัวภายในนี่แหละนะครับเน้นเบาะเน้นพื้นนะครับก็มีทีวีให้ดูด้วยนะครับในส่วนตัวภายใน นะถ้าใครอยากได้แบบ VIP นะครับก็ไปขึ้นหลังคาใหม่ทำหลังคาใหม่นะครับเบาะไม่ต้องทำแล้วพื้นปูมาให้แล้วนะครับแล้วได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับใช้งานมาน้อยรถไม่ช้ำนะครับตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้นะครับการันตีจากเพชรยนต์นะครับนี่คือรถเกรด A ที่เราคัดสรรเข้ามานะโมเดล 18 แท้นะครับโมเดล 18 แท้นะอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ครบม่านเมินมีติดตั้งให้เรียบร้อยพื้นปูมาให้ใหม่ นะครับพื้นปูมาให้ใหม่นะพื้นก็เป็นพื้นไม้เป็นพื้นยางนะครับสภาพสวยนะครับไม่มีผุนะครับไม่มี รอยแตกรอยร้าวเลยสภาพพื้นสวยเลยนะครับแล้วก็ดูในส่วนตัวภายในนะฮะเดี๋ยวให้กล้องดูภายในในส่วนตัวภายในเนี่ยนะครับนี่เลยเบาะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเบาะตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับนั่งสบายโดยสารสบายนะครับเวลาเรานั่งเราโดยสารหรือว่าเรา มีการเพลียเหนื่อยล้าการเดินทางเนี่ยนะครับเขาจะได้เอนเบาะนั่งกันแบบสบายๆเลยนะครับแบบไม่เบียดไม่เบียดเลยนะครับในส่วนตัวภายในนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่มีเข้ามาแล้วก็หมดนะฮะมีเข้ามาแล้วก็ติดจองนะครับสำหรับ สเปคนี้นะครับสำหรับรถสเปคนี้นะครับเป็นรถของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นรถปี 18 โมเดล 18 แท้นะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลนะฮะบอกก่อนนะครับว่านี่คือรถเข้าใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับแบบ 100% นะครับนอกจากล้างภายนอกมาอย่างเดียวจะเห็นได้ว่าตัวโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายเนี่ย นะครับไม่มีเบียดไม่มีชนไม่มีบุบเลยนะอันนี้คือให้ดูกันแบบดิบๆเลยนะครับก็ถือว่านะครับ เป็นนะครับเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคนะครับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ซื้อที่ได้เห็นรถสภาพดิบๆนะครับที่ได้เห็นรถก่อนปรับสภาพว่ารถมีเก็บงานนะครับจุดเล็กจุดใหญ่นะฮะตัวถังนะครับช่วงล่างหรือว่าภายในตรงไหนบ้างนะฮะนี่ก็คือรถสภาพดิบๆเลยแค่ล้างภายนอกมาอย่างเดียวนะ รถชุดนี้เข้ามาตั้งแต่ชุดแรกยันชุดล่าสุดก็คือชุดเนี้ยนะครับรถเข้ามาเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีเก็บงานสีเลยนะครับไม่ค่อยมีเก็บงานสีเลยรถเข้ามาค่อนข้างสวยเลยนะครับแค่ล้างนะครับขัดสีเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับตั้งขายได้เลยนะครับในส่วนตัวถังเราการันตีให้อยู่แล้วนะครับแบรนด์เพชรยนต์นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับการเลือกซื้อรถนะครับรถมือสองนะครับเรามีรถ มากถึง300คันนะครับอันนี้ผมรวมถึงรถทุกแบรนด์นะไม่ใช่เฉพาะรถตู้นะฮะไม่ใช่เฉพาะรถตู้เรารวมถึงรถเก๋งกระบะนะครับรถ PPV รถตู้นะเรามีรวมกันถึง300คันนะครับเยอะที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับใหญ่ที่สุดในย่านรามอินทรานะสำหรับบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะรถเกรด A ทุกคันแน่นอนนะครับนี่ก็คือตัวสภาพโครงสร้างนะ ตะคงตะเข็บต่างๆนะครับชัดเจนนะครับตะคงตะเข็บต่างๆนะครับชัดเจนนะครับดูตะเข็บนะฮะดูตะเข็บนะครับนี่เลยนะตะคงตะเข็บตัวถังนะครับดู นะดูความบางของตัวถังนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับนี่เลยความบางของตัวถังนะครับ นี่เลยนะฮะกระเพื่อบเลยนะครับ เห็นไหมฮะความบางของตัวถังนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อหลังนะครับ ดูได้เลยนะซุ้มล้อไม่มีผุไม่มีพังนะครับ แล้วก็ นะครับแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวด้วยนะยางอะไหล่มีให้นะครับ นี่เลย ซุ้มล้อนะสภาพสวยไม่ผุไม่พังนะครับ อยู่ครบๆเลยนะ แล้วก็ตัวภายนอกนะสภาพเหลี่ยมสันนะครับ ดูเหลี่ยมสันนะครับ ข้างนอกข้างในเนี่ยนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันเลยนะครับ เหลี่ยมสันไม่มีหายนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวด้านท้ายด้วยนะครับ นี่เลย นะเหลี่ยมสันอยู่ครบนะครับ ช่องไฟสนิทชิดๆมิดๆแบบนี้นะครับ ในส่วนตัวช่องไฟนะครับ ช่องไฟฝาท้ายนะครับ ชิดๆมิดๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะคันนี้นะครับ ด้านหลังกระจกหลังคันนี้นะครับ มีเปลี่ยนมานะครับกระจกหลังคันนี้มีเปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าด้านท้ายนะครับ ได้เป็นรถสีเดิมนะสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้าย นะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายขาวแดงนะเป็นตัว minor change นะครับ มี ครีบฉลามนะครับ4ครีบนะครับ บริเวณมุมด้านนอกนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายนะฮะเรียนตามตรงนะคันนี้มีเปลี่ยนมานะครับ ไม่ได้เป็นแท้จาก toyota แล้วนะครับ เป็นแท้โรงงานนะครับ ในส่วนตัวฝั่งด้านซ้าย นะครับ ตัวฝั่งด้านขวานะฮะได้เป็นแท้เดิมจาก toyota นะครับ ได้เป็นแท้เดิมจาก toyota สภาพสวยกริบเลยนะครับ ไม่แตกไม่หมองไม่เหลืองไม่ร้าวนะฮะไม่มีละอองน้ำขังที่โคมไฟด้วยนะครับฝั่งด้านขวาได้แท้เดิมจาก toyota นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ได้แท้เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็รายละเอียดปีกนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับ ดูได้เลยนะครับรถไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับทิ้งระยะห่างเท่าๆกันนะฮะเม็ดอาร์ตขนาดเท่ากันลึกเท่ากันนะครับ ดูได้เลยนะจุดใหญ่นะครับเม็ดอาร์ตด้านบน4เม็ดอยู่ครบนะครับ แล้วก็นะครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีแกะ mark L ฝั่งด้านซ้ายชัดเจนนะครับ มาดูในส่วนของตัวฝั่งด้านขวา นะครับ นี่เลยฝั่งด้านขวานะฮะน็อตทั้ง2ตัวไม่มีแกะนะครับ mark R ฝั่งด้านขวานะครับ อยู่ชัดเจนนะครับตะเข็บใหญ่ปีกฝั่งด้านขวานะครับ อยู่ชัดเจนนะรอยชงรอยเชื่อมนะครับรอยตะเข็บต่างๆเนียนๆสวยๆเลยนะครับ นี่เลยเม็ดองเม็ดอาร์ตเรียงเป็นตับๆเลยนะซิลิโคนนะครับ แท้เดิมด้วย นะครับ แท้เดิมด้วยนะซิลิโคนด้านบนนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างเนาะในส่วนตัวเม็ดอาร์ตเนี่ยนะครับ นี่เลยการันตีแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวนะครับปีกฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายที่หลายๆคนอาจจะกังวลว่า จะมีชนหรือว่ามีอัดก๊อปปี้มาไหมนะครับ ดูได้เลยตัวโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตเดิมนะฮะนี่เลยรายละเอียดเดิมๆนะครับ มีทั้งหมด 6 เม็ดอยู่ครบ 6 เม็ดเลยนะครับน็อตกรฝาท้ายก็ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ แล้วก็นี่เลยรายละเอียดนะครับ ด้านท้ายเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ดูตะเข็บนะครับ ด้านท้ายฝั่งด้านซ้าย นะครับ ตะเข็บเดิมตะเข็บเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะนี่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ มาดูฝั่งด้านขวา นะครับฝั่งด้านขวาตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์ตนะครับตะเข็บเดิมนะครับสวยๆเนียนๆเลยนะครับในส่วนตัวบริเวณด้านท้ายนะครับการันตีนะครับไม่มีโดนชนหนักนะครับก๊อปปี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนตัวพื้น นะพื้นปูมาให้ใหม่สภาพสวยเลยนะครับพื้นสวยๆเนียนๆเลยในส่วนตัวพื้นนะครับสำหรับภายในนะเบาะตัวใหญ่นะครับด้านลงด้านหลังเนี่ยนะครับเวลาพิงนะครับหรือว่าเวลาปรับนอนเนี่ย นะครับเราปรับ ได้ประมาณนี้เลยนะครับปรับได้จนถึงตัวหัวหมอนบริเวณเนี่ยนะครับชนกับตัวกระจกด้านหลังได้เลยนะครับก็ค่อนข้างมีพื้นที่ในส่วนของตัวนะครับพักผ่อนนะครับเวลาเราเดินทางไกลๆนะครับนอนสบายๆนะครับไม่เบียดด้วยนะได้เบาะตัวใหญ่นะครับพื้นที่ด้านหลังก็ นะครับเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระด้วยนะครับเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระเก็บกระเป๋าได้หลายใบนะครับบริเวณที่เหลืออยู่เนี่ยนะพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ ภายในห้องโดยสารนะครับของ Toyota Commuter 3.0 นะครับปี 2018 คันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับเกียร์แมนนวล5 สปีดนะราคา 869,000 บาทรถไมล์ 140,000 โลรถมือเดียวป้ายแดงนะครับรถของกระทรวงวัฒนธรรมปลดระวางนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับกล้าให้เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะฮะลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับรับรถเดินทางกลับบ้านนะครับแวะศูนย์โตโยต้าเช็คประวัติได้เลยนะหรือก่อนตัดสินใจจองนะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะฮะได้คุยกับเซลล์นะครับ ขอรายละเอียดกับเซลล์มาขอข้อมูลกับเซลล์มานะครับเอาเลขตัวถังนะครับเอาเลขทะเบียนนะครับเอาเลขเครื่องยนต์นะครับไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยว่ามีเข้ามาเคลมชนหนักไหมนะครับมีเข้ามาเคลมตัวถังนะครับแบบพลิกคว่ำมาไหมบอดแบบนะครับรถโดนก๊อปปี้มาไหมนะครับสามารถเช็คได้เลยนะครับ บริเวณฝั่งนะครับด้านขวานะครับนี่ก็คือตัวถังบริเวณฝั่งด้านขวานะครับดูได้เลยนะไม่มีเก็บงานนะครับตัวถังไม่มีเบียดไม่มีชนไม่มีบุบมาเลยนะครับบริเวณฝั่งด้านขวาสภาพเดิมสวยกิ๊บนะแล้วก็ตะคงตะเข็บต่างๆนะฮะชัดเจนนะครับตะคงตะเข็บต่างๆชัดเจนนะครับตัวถัง นะครับตัวถัง โอ้โหบางๆนะฮะ บางๆเลยนะครับตัวถังนะครับ นะบางๆเลย นะครับดูเหลี่ยมดูสันนะครับอยู่ครบนะฮะเหลี่ยมสันอยู่ครบเลยนะครับเหลี่ยมสันนะช่องฟงช่องไฟต่างๆนะครับชิดๆมิดๆแบบนี้เลยนะครับ บริเวณซุ้มล้อ นะครับซุ้มล้อไม่มีผุนะซุ้มล้อไม่มีผุเลยนะครับสภาพสวยกิ๊บเลยนะแคสทรงแคสซีเส้นเดิมเส้นเดียวตลอดทั้งเส้นนะครับไม่มีตัดต่อนะฮะตัวยางปี 2020 แต่ว่าสภาพดอกยางนะครับก็ยังเหลือๆนะล้อเป็นล้อแม็กปัดเงานะครับสภาพสวยเนาะรถหน่วยงานชุดนี้ของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับภายในตกแต่งเหมือนกันนะฮะใส่ล้อแม็กเหมือนกันนะครับที่สำคัญ ล้อยางอะไหล่เนี่ยนะครับได้เป็นล้อแม็กด้วยนะฮะล้อยางอะไหล่ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตัวรถหน่วยงานเวลาเปลี่ยนทีเนี่ยนะครับเปลี่ยนที5ล้อเลยนะครับ4ล้อวิ่งใช้งานอีก1ล้อยางอะไหล่เนี่ยนะครับก็เปลี่ยนให้ด้วยนะก็สภาพโครงสร้างเดิมตัวถังบางนะฮะกระจกแท้เดิม นะครับกระจกนะครับแท้เดิมนะครับกระจกแท้เดิมนะฮะกระจกแท้เดิมแท้เดิมนะครับแท้เดิม นะครับนี่เลยกระจกแท้เดิมนะโมเดลปี 2018 นะครับฝั่งด้านขวานะครับบริเวณห้องโดยสารช่องแรกๆเนี่ยนะครับจะเป็นนะครับทางออกฉุกเฉินนะครับจะไม่ใช่เป็นตัวหน้าต่างสไลด์นะครับเหมือนตัวปี 2014 ถึงตัวปี 2017 แล้ว นะครับได้เป็นนะครับทางออกฉุกเฉินนะครับดูตะคงตะเข็บต่างๆนะครับร่องลงร่องน้ำนะครับนี่เลยนะร่องลงร่องน้ำเม็ดองเม็ดอาร์ตเนี่ยนะครับเรียงกันเป็นตับๆเลย นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่กล้าการันตีนะครับไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับกระจกแท้นะกระจกแท้ทั้งคันนะครับยกเว้นในส่วนของตัวกระจกหลังเนี่ยนะครับที่มีเปลี่ยนมากระจกหน้าแท้นะครับกระจกหน้าแท้นะครับบริเวณช่องไฟ นะครับบริเวณช่องไฟนะครับบริเวณช่องไฟนะครับประตูฝั่งนะครับ ด้านขวานะครับอ่ะมาดูนะครับช่วงล่างนะครับฝั่งด้านขวากันบ้างดูได้เลยนะช่วงล่างเดิมรายละเอียดเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตตะคงตะเข็บต่างๆนะครับแล้วก็ตามหัวนงหัวน็อตโช้คเชิร์กต่างๆนะครับสภาพไม่มีรั่วซึมแหลกเหล็กต่างๆไม่มีรั่วซึมนะครับสภาพแห้งๆเลยนะยางก็เป็นยางปี 2020 ทั้ง4เส้นล้อแม็กนะครับปัดเงาสี two-tone ทั้ง4ล้อนะครับสภาพสวยกริบเลยนะบริเวณภายในนะครับอ่ะ นะครับก็ให้ดูในส่วนของตัวภายในนะครับคันนี้เนาะก็ นะครับประตูแท้เดิมนะครับมีโลโก้โตโยต้าปั๊มอยู่นะเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตเนี่ยนะเม็ดอาร์ตเนี่ยต่างๆนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิม นะครับเดิมนะครับนี่เลยนะซิลิโคน ด้านในก็เดิมนะครับซอกต่างๆยังไม่ทำความสะอาดนะครับยังไม่ทำความสะอาดนะครับแผงประตูฝั่งนะครับด้านขวาสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับสีเสริมไม่มีซีดไม่มีแตกไม่มีกรอบไม่มีร้าวนะครับรวมถึงบริเวณ แก้มนะครับแก้มฝั่งนะครับด้านขวานะครับซอกต่างๆแก้มต่างๆนะครับไม่มีแกะมาเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์ตชัดเจนเนี่ยบริเวณนี้3เม็ดอยู่ครบชัดเจนนะครับตะคงตะเข็บหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับสวยๆเนียนๆเลยนะฮะรวมถึงในส่วนของตัวภายในนะครับบริเวณคอนโซลนะครับเดิมแท้แน่นอนนะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับมีแอร์แบ็กให้นะถ้าเป็นตัวปี 2014 ถึงปี 2019 โฉมนี้นะครับจะมีแอร์แบ็กให้2จุดนะครับซึ่งแตกต่างจากตัวปี ตัวเครื่องยนต์ 2005 นะครับจะมีแค่ระบบเบรก ABS ให้ แต่ว่าไม่มีระบบเบรกไม่มีระบบ ในส่วนของตัวความปลอดภัย Airbag ให้นะครับ ถ้าเป็นตัวปี 2014 เครื่อง 3,000 ขึ้นไปแล้วนะครับ จะมีตัว Airbag ให้ 2 จุดนะครับ ตรงพวงมาลัย 1 จุด แล้วก็ฝั่งโดยสารนะครับ ฝั่งด้านซ้าย 1 จุดนะครับ ก็เดิมๆสวยๆนะพวงมาลัยไม่มีในส่วนรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับ เป็นแบบ4ก้านแบบนี้เลย สภาพสวยนะครับ นี่ก็คือบริเวณภายในนะครับ เบาะเบิดต่างๆ สภาพสวยตึงเลยนะครับ เบาะเบิดต่างๆ สภาพสวยตึงเลยนะบริเวณนะครับตะคงตะเข็บก็ไม่มีปริไม่มีแตกนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวซุ้มล้อนะครับสติกเกอร์เดิมนะนี่ก็รถสีเดิมนะครับรถสีเดิมนะบริเวณฝั่งด้านขวาเนี่ยนะครับต้องมีอยู่แล้วนะฮะต้องมีอยู่แล้วรถไมล์140,000เนี่ยอย่าว่าจะไมล์140,000เลยนะครับไมล์หลักหมื่นเนี่ยนะครับ40,000 50,000เนี่ยนะครับ จะมีรอยเสียดสีตรงนี้แล้วนะครับโดยส่วนมากจะมีรอยเสียดสีตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณตามกระดูกงูต่างๆนะครับนี่เลย นะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับรถสีเดิมด้วยนะครับรถสีเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับนี่เลย นะครับเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตเรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตนะเดี๋ยวดูเลยนะฮะเสาเอยิ่งชัดเลยนะบริเวณเสาเอยิ่งชัดเลยนะฮะโอ้โหนะครับเรียงกันเป็นตับๆสวยๆเลยนะครับนี่เลย เรียงเป็นตับๆสวยๆเลยนะครับการันตีแน่นอนนะครับได้รถเดิมรถสวยนะครับการันตี 100% นะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับรถไม่มีกลับสีนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์เดิมๆไม่ผ่านการ modify หรือนะครับ remap ยกเครื่องมาอย่างแน่นอนนะครับสามารถเช็คประวัติได้นะครับตรวจสอบศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ผ่านการจมน้ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับนี่คือรถเกรด A ที่ทางบริษัทยนต์เราคัดสรรเข้ามานะครับถ้าไม่ดีจริงนะครับยอดขายรถตู้เราเนี่ยนะครับบอกเลยว่า นะครับไปไม่ได้แน่นอนนะฮะไปไม่ได้แน่นอนนะครับนี่บอกเลยว่ารถตู้มีเข้ามานะครับติดจองรถตู้มีเข้ามาติดจองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวปี 2017 เนาะก็ช่วงนี้ปีนี้นะครับก็รถหน่วยงานจะปลดช่วงปี 2017 ปี 2018 กันเยอะนะครับในส่วนของตัวรถหน่วยงานใช้ 4 ปีปลดระวางนะครับก็ฝากไว้นะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะเมื่อวานผมรีวิวไปอีกหนึ่งคันคันนั้นไมล์120,000นะครับราคาเท่ากันเนาะ869,000 บาทคันนี้ไมล์140,000นะครับราคาเท่ากัน 869,000 บาทนะครับรถเป็นรถหน่วยงานเดียวกันสเปคเดียวกันนะครับมีเข้ามา3คันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวอีก1คันนะครับที่ ยังคงค้างอยู่นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะฮะสำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับถ้าจะให้ผมดูแลก็สามารถแจ้งทางแอดมินได้เลยนะครับในส่วนของตัวรถตู้นะถ้านะครับดูไม่เป็นนะครับดูไม่เป็นไม่มีความรู้นะครับบอกเลยว่านะเจอผมเนี่ยนะครับได้ความจริงใจแน่นอนนะครับเราไม่มีขายฝันนะเราไม่มีหลอกขายแน่นอนนะฮะนี่คือความจริงใจที่ผมมีให้กับนะครับคุณลูกค้าและ FC ทุกคนนะครับคนไหนที่มีความรู้นะบางทีก็นะครับได้ความรู้จากลูกค้านะบางทีคนใช้รถตู้เนี่ยนะก็จะมีความรู้อยู่แล้วนะครับบางทีก็ ขอความรู้จากเขาเพิ่มเติมนะครับทั้งในส่วนของการจดป้ายทะเบียนนะฮะในส่วนของตัวถังนะฮะในส่วนของการใช้งานเนี่ยนะครับบางลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับก็นำความรู้มาให้ผมนะแล้วผมก็จะนำไปแชร์ให้กับนะครับคุณลูกค้านะสำหรับในส่วนของตัวสเปครถตู้นะฮะวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมอภิยนต์ก็ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมนะครับผู้ติดตามคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะที่กดรับชมทุกๆคลิปนะแล้วก็กดติดตามช่องรถตู้มือสองเพชรยนต์นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับบริษัทเพชรยนต์เราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 เปิดทำการทุกวันนะฮะ ไม่มีวันหยุดนะครับ จะหยุดเฉพาะนะช่วงปีใหม่กับสงกรานต์นะครับ โดยเฉพาะเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะหยุดยาวแล้ว ใครที่กำลังหารถมือสองนะครับกลับบ้านนะหารถมือสองใช้งานนะครับ เข้ามาดูได้เลย เราไม่ได้มีเฉพาะรถตู้ เราจะมีรถหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายแบบนะฮะกระบะรถเก๋งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่อีโคคาร์นะครับเรามีให้เลือกเยอะเลยนะสำหรับบริษัทยนต์เรานะครับ มีสต็อก รถเยอะที่สุดนะฮะในย่านมีนบุรีเสรีไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณลูกค้าท่านผู้ชม FC ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ วันนี้ผมอภิยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ